สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer ก็ อัปเดตเนื้อหาเดือนสิงหากันนะฮะอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะก็จะขึ้นเดือนใหม่เป็นเดือนสิงหาเราก็มาดูว่ามีโปเกมอนอะไรมาเด่นๆกันบ้างนะฮะก็จะมีไฟเยอร์ครับผม นะฮะเจ้านกไฟตัวนี้เอาไปตีบอสตียิมได้ดีนะฮะ โวโทรสครับนี่นี่ก็สะสมหา shiny ละกันนะฮะเซอร์เนียสครับตัวนี้นะฮะอ่าหลายคนอาจต้องการนะฮะเพราะมันมันมัน บางคนอาจจะยังไม่มีนะครับ มีร่าง shiny ด้วยผมยังไม่มีเลยมั้ง อ่ะมาดูกันนะครับ อ่าบอสห้าดาวอย่างที่บอกครับก็จะเริ่ม สิบโมงสิ้นสุด สิบโมงของแต่ละช่วงเวลานะครับ อ่าสามถึงสิบสองสิงหาจะเป็นไฟเออร์นะครับ แล้วก็สิบสองถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาจะเป็นโวทรอสนะครับฟอร์มอวตารนะครับ ก็สะสมหา shiny ฮะ แล้วก็เซอร์เนียสครับตัวนี้ตีบอสตียิมได้นะแล้วก็เอาไป พี วี พี พอได้พอได้อยู่ <laughs> นะฮะแต่ไม่ควร <laughs> นะฮะคือเอาไปโชว์ได้อยู่ครับ <laughs> ก็ได้อยู่แล้วแหม นะฮะก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามกันยานะครับไปถึงเดือนหน้าเลยเซอร์เนียสนะครับ บอสเมกาก็จะเปลี่ยนเป็นเมกา เพอร์ทอร่านะครับ เมกาการูล่านี่ใครหาอยู่นะฮะก็ เปิด deck ได้นะครับเพราะว่าเป็นมอนทวีปแต่ว่าพอเป็นเมกามันไม่ใช่มอนทวีปนะครับอ่า เมกาโบมันเดอร์ครับนี่ตัวนี้ก็เก็บไว้ตีบอสตียิมได้เช่นกันนะครับ อ่ะต่อ มาถึงกิจกรรมนะฮะกิจกรรมก็จะเริ่มเดือนหน้าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบสองสิงหาจะเป็นสัปดาห์การผจญภัยใครหาโปเกมอนหินอยู่ นะน่าจะได้เจอกันนะครับ แล้วแปดถึงสิบสองสิงหานะครับก็จะมี กิจกรรมซ้อนเข้าไปอีกนะครับ จะเป็นสัปดาห์แห่งการผจญภัยยึดครองนะฮะก็คงจะเป็น กิจกรรมของ Shadow นะครับโปเกมอน Shadow หรือว่าแก๊ง Rocket นะครับซ้อนขึ้นมานะครับ แล้วสิบถึงสิบเอ็ดสิงหาก็จะเป็นสุดสัปดาห์ของการตีบอส Shadow นะครับก็จะเป็นอ่าซุยคูน Shadow นะครับ อ่าสิบหกถึงยี่สิบเอ็ดเอ่อสิบหกถึงยี่สิบสิงหานะครับจะเป็นสัปดาห์ Go Battle League ใต้ผืนฟ้าเดียวกันนะครับก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดมาผมมาบอกแน่นอนนะครับ อ่าสิบแปด สิงหาเป็น Community Day Return ยังไม่รู้ว่าตัวอะไรนะฮะ แล้วก็ ยี่สิบสามถึงสามสิบ สิงหานะฮะก็จะเป็นกิจกรรมพร้อมหน้าคว้าชัย ก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับ แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะฮะ Community Day นะครับ เป็นน้องแมวน้ำตัวนี้ดีนะ อยากให้ออกมาจับร่างสามเข้า พี วี พี ได้อยู่นะครับ แล้วก็บอสชาโดเป็นอ่าซุยคูนชาโดนะฮะ มาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ทั้งเดือนเลย ชั่วโมงตีบอสนะครับ ของเราจะมีชั่วโมงตีบอสทุกวันพุธนะครับ ก็วันพุธเนี่ยเขาจะออกมาเยอะๆเลยนะฮะ ตั้งแต่หกโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะฮะ ก็จะมีไฟเยอร์ วอทลอส เซอร์เนียส แล้วก็เซอร์เนียสสองครั้งนะฮะ เจ็ดสิงหาเป็นไฟเยอร์ครับ วันพุธที่เจ็ดนะ วันพุธที่สิบสี่สิงหาเป็นวอทลอสครับ วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดเซอร์เนียสครับ วันพุธที่ยี่สิบแปดเป็นเซอร์เนียสเช่นกันนะครับ ก็คือทุกวันพุธหกโมงถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยเป็นกิจกรรมตีบอสนะครับหนึ่งชั่วโมง เขาจะออกโปเกมอนบอสห้าดาวมาเต็มไปหมดนะครับ ส่วนวันอังคารจะเรียกว่าชั่วโมงสปอตไลท์ครับ หกโมงถึงหนึ่งทุ่มเช่นกัน ก็จะปล่อยโปเกมอนคล้ายๆอ่า Community Day แต่ว่าไม่เพิ่ม rate shiny นะครับ ก็จะมีน่าเก็บมากเลยก็คือโมคุริวตัวนี้เอาไปตีบอสได้นะฮะ แล้วก็ พี วี พี เก่งมาก ก็คือวันอังคารที่หกสิงหานะครับ แล้วก็ลิลีลา นี่นะฮะ วันที่ สิบสาม สิงหา วันอังคารที่ สิบสาม สิงหานะครับ ตัวนี้ก็พอจะเอาไป พี วี พี ได้นะครับ แมนคีวันที่วันอังคารที่ สิบ สิงหานะครับ ตัวนี้ร่างสาม พี วี พี ดีมากติด top สิบ เลยนะครับ ร่างสามนะ แล้วก็คอยครับอ่าแล้วนี้ก็ พี วี พี ได้นะอ่าตีบอสตียิมก็ดีนะครับ วันที่วันพุธอ่าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับอ่ะน่าเก็บทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวชั่วโมงสปอตไลท์นะครับอ่ะประมาณนี้ครับของเดือนสิงหาสั้นๆนะครับ แล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับกิจกรรมผมก็จะมาบอกนะฮะในแต่ละกิจกรรมต้องเก็บตัวไหนเอาไปทำอะไรผมก็จะมาบอก เพราะฉะนั้นกด subscription ให้ช่องนี้ไว้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะฮะกดเป็นสมาชิกช่องครับ สนับสนุนค่ากาแฟ ยี่สิบบาทต่อเดือน สนับสนุนค่าอาหารกลางคืน ห้าสิบบาทต่อเดือนนะฮะง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะใครกดไลค์ขอให้ได้ชัยนี่